สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีทั้ง 5 ชิ้นนะครับ ก็จะมีแว่นตา Vision of Computable Knowledge นะครับ ต่อมาอย่างที่ 2 ก็คือ Hex Raw Metal นะครับนะอ่านผิดขออภัยนะ ต่อมาคือ Omni Tech Pack นะครับ ต่อมาของชิ้นที่ 4 นะครับ ก็คือปีก Fractal นะครับ หรือว่า Fractal Wings นะครับ ต่อมาของชิ้นสุดท้ายนะครับ หรือว่าของชิ้นที่ 5 ก็คือดอย Athena Antler นะครับ หรือว่าเขากวางดอย Athena นั่นเองนะครับ ของฟรีทั้ง 5 ชิ้นนี้นะครับ ก็คือของฟรีที่ผมเคยสอนแล้วในคลิปเก่านะครับ แต่เอามาย้อมสีใหม่นั่นเอง อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า The Hunt Mega Edition นั่นเองนะครับ วิธีการทำเป็นอย่างไรนั้นไปดูกัน เมื่อเข้ามาใน map แล้วก็ให้ทุกคนกดตรงคำว่า Tracker นะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นมันจะเด้งหน้าต่างให้เรารับของฟรีแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รับนะ เราจะต้องเก็บโทเค็นนะครับหรือว่าเหรียญตาทั้งหมด 25 เหรียญตานะครับจากแต่ละ map นะครับซึ่งผมกำลังทยอยทำให้มันครบนะครับสำหรับใครที่มีแล้วนะครับหรือว่าใครที่รับของฟรีชิ้นเก่าไปแล้ว มันก็จะขึ้นปุ่ม unlock นะครับข้างล่างของฟรีอยู่นะให้เรากดไปหนึ่งรอบนะครับหลังจากนั้นมันจะเด้งให้เรารับของฟรีแบบนี้นะครับก็ให้เรากดปุ่ม unlock ไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับได้ของฟรีไปแล้วก็สำหรับวิธีการรับนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ใครที่ดูคลิปผมนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ถึงไอตัว jetpack หรือว่าไอตัวกระเป๋าติดหลังแล้วแหละนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปละครับ bye แล้วเจอกันใหม่